สวัสดีครับท่านผู้ชม เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า น้ำเป็นสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการอุปโภค บริโภค มีความจำเป็นต้องใช้น้ำ ประเทศไทยมีการประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก จึงมีความจำเป็นต้องใช้น้ำเพื่อการเพาะปลูกเป็นจำนวนมาก แต่ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยได้ประสบกับภาวะภัยแล้งทำให้ปริมาณน้ำที่กักเก็บอยู่ในแหล่งต่างๆ ลดน้อยลงเป็นจำนวนมาก กรมชลประทานเป็นหน่วยงานหลักในการบริหารจัดการน้ำภายในประเทศ โดยมียุทธศาสตร์ที่สำคัญอย่างหนึ่งคือ การพัฒนาแหล่งน้ำถือเป็นภารกิจเพื่อจัดหาแหล่งน้ำสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของชุมชน และวันนี้เองทีมงานประชาสัมพันธ์สำนักงานชลประทานที่สามได้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บึงบอระเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์ บึงบอระเพ็ดเป็นบึงทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศ มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ไร่ อยู่ในเขตพื้นที่ สาม อำเภอของจังหวัดนครสวรรค์ ได้แก่ อำเภอเมืองนครสวรรค์ อำเภอท่าตะโก และอำเภอชุมแสง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดนครสวรรค์ ในระยะ สอง ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยได้ประสบกับภาวะภัยแล้ง ทำให้ปริมาณน้ำที่กักเก็บในแหล่งต่างๆ ลดน้อยลงเป็นจำนวนมาก บึงบอระเพ็ดก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ได้รับผลกระทบประกอบกับ รอบๆบึงมีการนำน้ำไปใช้เพื่อการเกษตรเป็นจำนวนมาก ทำให้ปริมาณน้ำลดลงเป็นจำนวนมาก และมากกว่าทุกๆปีที่ปรากฏ ด้วยเหตุนี้เอง กรมชลประทานจึงได้รับมอบหมายในการพัฒนาแหล่งน้ำของบึงบอระเพ็ด โดยทำการขุดลอกบึงอย่างเร่งด่วนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากการลงพื้นที่ของเรา เราได้เข้าพบคุณวิสาร วสุนทราภรณ์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครสวรรค์ เพื่อขอรับทราบข้อมูลเกี่ยวกับงานขุดลอกแก้มลิงบึงบอระเพ็ด โดยท่านได้ให้ข้อมูลกับทีมงานของเราว่า
ครับความเป็นมาของโครงการขุดลอกหรือพัฒนาขุดลอกบึงแก้มลิงบึงบอระเพ็ดนะครับสืบเนื่องมาจากพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยได้เดินทางมาเยี่ยมเยียนราษฎรเกษตรกรนะครับที่ตำบลบึงประทูอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ได้มีการประชุมร่วมกับคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนนะครับเพื่อเศรษฐกิจนะครับหรือเรียกว่ากลอสั้นๆนะครับของกลอส่วนกลางแล้วก็กลอในกลุ่มภาคเหนือตอนล่างสองนะครับซึ่งประกอบด้วยจังหวัดนครสวรรค์กำแพงเพชรพิจิตรและก็อุทัยธานีนะครับก็ได้มีการพูดคุยประชุมกันหารือเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการน้ำและการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งนะครับซึ่งในที่ประชุมก็ได้มี เห็นชอบนะครับให้มีการฟื้นฟูและพัฒนาบึงบอระเพ็ดนะครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับ พณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คือพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะนะครับท่านได้เชิญเชิญผู้เกี่ยวข้องมาประชุมเกี่ยวกับเรื่อง ตามที่กลอเสนอนะครับในการประชุม กับพณท่านนายกรัฐมนตรีที่นครสวรรค์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้นะครับ โดย ในที่ประชุมนะครับก็ได้มีการ มีมติเห็นชอบให้เสนอแผนเป็น แผนเร่งด่วนกับแผนระยะที่สองหรือระยะยาวนะครับในแผนเร่งด่วนนี้คือก็คือการให้มันดำเนินการขุดลอกบึงบอระเพ็ดก่อนในระยะเร่งด่วนนี้ประมาณสองล้านลูกบาศก์เมตรหรือมากกว่านั้นตามความเหมาะสมนะครับโดยให้กรมชลประทานเป็นผู้รับผิดชอบในการดำเนินการทั้งหมด แล้วก็ในการดำเนินการขุดลอกเนี่ยนะครับก็จะขุดลอกในพื้นที่ สำหรับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในระยะเร่งด่วนนี้ครับใช้งบกลางทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสี่ล้าน สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับในพื้นที่ประมาณสามร้อยสามสิบไร่ขุดลึกประมาณเฉลี่ยประมาณสี่เมตรนะครับปริมาตรดินขุดลอกประมาณ สองล้านเก้าหมื่นหกพัน ลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งในขณะนี้ก็ณวันที่ สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ก็ขุดลอกได้แล้วประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม สำหรับแผนการแผนงานที่จะดำเนินการนะครับประกอบด้วยกรมชลประทานมีหน่วยงานดำเนินการนอกจากกรมชลประทานแล้วก็มีทหารเข้ามาสนับสนุนร่วมด้วยในการดำเนินการขุดลอกนะครับ ก็กรมชลประทานจะรับผิดชอบในการขุดลอก ห้าแสนสี่พัน ลูกบาศก์เมตรแล้วก็หน่วยทหาร หรือซึ่งประกอบด้วย กองบัญชาการกองทัพไทยนะครับหรือหน่วยทหารพัฒนานะครับกับ กรมการทหารช่างกองทัพบกเนี่ยก็เข้ามาร่วมดำเนินการในส่วนที่เหลืออีกล้าน ห้าแสนเก้าหมื่นสองพัน ลูกบาศก์เมตรนะครับก็ปริมาตรดินทั้งสิ้นก็สองล้านเก้าหมื่นหกพัน ลูกบาศก์เมตรนะครับในการดำเนินงานนะครับ ทางกรมชลประทานได้รับงบประมาณประมาณวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับแล้วก็ได้ให้หน่วยดำเนินการทั้งทั้งหมดทั้งสามหน่วยเนี่ยเข้ามาดำเนินการส่งเครื่องจักรเครื่องมือเข้ามาตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนและด้ามสามารถดำเนินการขุดลอกได้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้เป็นต้นมานะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ผลงานณวันที่สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ก็ได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วขณะนี้นะครับแล้วก็แผนงานที่จะเสร็จขุดลอกเสร็จ ที่วางแผนไว้ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ ครับหลังจาก ขุดลอกแก้มลิงบึงบอระเพ็ดแล้วเสร็จนะครับซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับทางเราก็จะมีแหล่งกักเก็บน้ำเพิ่มขึ้นนะครับโดยกรมชลประทานได้ดำเนินการขุดลอกไปแล้วก็จะมีแหล่งน้ำเพิ่มขึ้นถึงสองล้านกว่าลูกบาศก์เมตรแล้วก็จะเป็นแหล่ง เพาะขยายพันธุ์สัตว์น้ำเพาะพันธุ์พืชต่างๆรวมทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวประจำจังหวัดนครสวรรค์และก็สำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปที่จะมา เยี่ยมชมจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ครับที่จบไปแล้วเป็นที่ไปที่มาของการดำเนินการขุดลอก ตลอดจนแผนการดำเนินการขุดลอกแก้มลิงบึงบอระเพ็ดแห่งนี้นะครับ และจากการลงพื้นที่ของเรา เรายังได้รับทราบข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆ ที่เข้ามาดำเนินการดังนี้
สำนักเครื่องจักรกลได้เข้ามาร่วม ดำเนินการขุดลอกบึงบอระเพ็ดร่วมกับ หน่วยของ ทหารช่างและทหารพัฒนานะครับ ในส่วนของที่สำนักเครื่องจักรกลรับผิดชอบ มีจำนวนปริมาตรดินที่ต้องดำเนินการขุดลอกประมาณ ห้าแสนสี่พัน ลูกบาศก์เมตร ซึ่งท่านรองอธิบดี ท่านรองไพเจน ท่านได้มอบหมายให้สำนักกลโดยส่วนบริหารเครื่องจักรกลที่สองซึ่งมีที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเป็นหน่วยงานที่อยู่ใกล้ที่สุด ที่สามารถเข้ามาดำเนินการได้ทันที โดยสำนักกลได้ส่ง เครื่องจักรเครื่องมือ เข้ามาดำเนินการตั้งแต่ วันที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเราได้ดำเนินการขุดลอก บึงบอระเพ็ดไปแล้วเป็นจำนวนงานดิน สามแสนห้าหมื่นสามพัน ลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็คาดว่า ภายในสิ้นเดือนสิงหาคมนี้เราจะสามารถดำเนินการแล้วเสร็จได้ตามเป้าหมายสำหรับปัญหาอุปสรรคที่ พบในระหว่างดำเนินการส่วนใหญ่ก็จะเป็น เครื่องจักรต้องหยุดทำงานในช่วงที่เกิดฝนตกนะครับเนื่องจากว่าเมื่อขุดลงไปแล้วเนี่ยดินค่อนข้างจะเป็นดินเหนียวและและมีความความลื่นนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อฝนตกลงมาแล้วเนี่ยนอกจากน้ำท่วมขัง ทำให้ทำงานไม่สะดวกแล้วเนี่ยการขับเคลื่อนยานพาหนะหรือว่ารถบรรทุกดินก็จะเกิดอันตรายเราคงต้องหยุดหลังจากที่ฝนหยุด สักพักเมื่อมีแดดก็สามารถดำเนินการได้ครับ
ครับสำหรับหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับก็มีภารกิจในการพัฒนาประเทศนะครับแล้วก็พัฒนาเพื่อความมั่นคง แล้วก็สนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในงานของบึงบอระเพ็ดนี้ก็เป็นภารกิจหนึ่งที่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้การสนับสนุนรัฐบาลนะครับ จาก ดำริของพระท่านท่านนายกรัฐมนตรีให้มาช่วยในการขุดลอกบึงบอระเพ็ดนะครับสำหรับ ยุทโธปกรณ์และกำลังพลของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาทั้งสิ้นประมาณเจ็ดสิบห้านายนะครับแล้วก็ยุทโธปกรณ์รถแบคโฮเนี่ยประมาณ ยี่สิบคันนะครับรถ เทท้ายสามสิบหกคันแล้วก็มีรถเช่าของพลเรือนรถดัมอีกเจ็ดสิบคันรถ ขุดตักอีกประมาณสี่สิบคันนะครับที่เข้ามาดำเนินการ ก็ ตอนนี้ผลการดำเนินการทั้งสิ้นได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเร็วกว่าแผนแผนการดำเนินงานเราจะให้แล้วเสร็จภายในสามสิบกันยา แต่ตอนนี้ทางผู้บัญชาให้ต้องการให้เสร็จภายในสามสิบสิงหานะครับ อุปสรรคก็จะมีเรื่องฝน เรื่องน้ำที่มานะครับเราก็ได้ทำการ แก้ปัญหาโดยการตอนที่เริ่มทำก็วางแผนในการชักล่องให้น้ำสามารถระบายออกได้สูบออกได้แล้วก็เรื่องถนนในการขนย้ายดินก็มีการลงหินคุกมีการยกระดับสูงเพื่อเวลาฝนตกมาเราจะได้สามารถ เปิดปาดหน้าดินแล้วทำงานได้ซึ่งตอนนี้ก็เป็นไปตาม แผนครับและเร็วกว่าแผนนิดหน่อยนะครับ
ในส่วนของกองทัพบกครับดำเนินการโดยกรมการทหารช่าง ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาบึงบอระเพ็ดร่วมกับกรมชลประทานและ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ปริมาณดินในการขุดลอกของในส่วนของกองทัพบกมีทั้งหมด เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพัน คิวนะครับปริมาณการขุดลอกในปัจจุบัน สี่แสนห้าหมื่นหกพัน คิว ยุทโธปกรณ์ที่ใช้ในปัจจุบัน รถโกยตัก สี่สิบ คัน รถ สิบ ล้อ แปดสิบ คัน รถตักฐาน สิบ คัน ผลการดำเนินงานณขณะนี้สูงกว่าแผนประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราสามารถ ทำงาน ให้แล้วเสร็จได้ในกรอบระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ปัญหาข้อขัดข้องในปัจจุบัน เนื่องจากณขณะนี้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับ ทำให้เกิดการขนย้ายดินไปสู่ที่ทิ้งดินเกิดความล่าช้านะครับ ทางกองทัพบกได้ดำเนินการเพิ่มเครื่องมือเข้ามานะครับ เพื่อในวันที่ฝนไม่ตกเราสามารถขนย้ายดินได้ในปริมาณที่มากขึ้น
ครับจากการลงพื้นที่ของเรา เราได้ข้อมูลการขุดลอกแก้มลิงบึงบอระเพ็ดถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งตามแผนยุทธศาสตร์ ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำของกรมชลประทาน เพื่อจัดหาแหล่งน้ำสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของชุมชน รายงานพิเศษจากบึงบอระเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์ โดยทีมงานประชาสัมพันธ์สำนักงานชลประทานที่สามสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า
ทำงานเพื่อแผ่นดินไทย
สวัสดีครับ
ภารกิจนี้ช่างยิ่งใหญ่ เราใส่ใจเพื่อพัฒนา หนึ่งร้อยกว่าปีที่ภูมิใจ เมืองไทยได้รุ่งเรืองมา แหล่งน้ำเรารู้คุณค่า เร่งพัฒนาเพื่อเราชาวไทย เราเชี่ยวชาญเรื่องน้ำทำงานมีมาตรฐาน